มีข้อความปรากฏจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อิติวุตตกะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ภิกษุไม่อยู่ประพฤติเพื่อจะหลอกลวงชน ไม่อยู่ประพฤติเพื่อประจบคน ไม่อยู่ประพฤติเพื่ออานิสงส์คือลาภสักการะความสรรเสริญ ไม่อยู่ประพฤติด้วยคิดว่าชนจงรู้จักเราด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่แท้พรหมจรรย์นี้ภิกษุย่อมอยู่ประพฤติเพื่อการสำรวมและเพื่อการละ ซึ่งเป็นข้อความที่ปรากฏจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อิติวุตตกะค่ะ ซึ่งการศึกษาธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ตรงค่ะ จะต้องพูดจริงทำจริงจริงใจค่ะ ที่จะศึกษาที่จะขัดเกลาอกุศลที่ไม่ดีของตนเองค่ะ จึงจะได้รับประโยชน์ของพระธรรมค่ะ เพราะว่าสภาพของจิตยิ่งสกปรกแปดเปื้อนไปด้วยอกุศลมากเท่าไหร่ ความมานะความสำคัญตนก็จะเพิ่มมากเท่านั้นค่ะ จะเป็นการกล่าวธรรมด้วยจิตที่ประทุษร้ายในบุคคลอื่น ด้วยความยึดถือในความเป็นตัวตนทั้งสิ้นค่ะ แต่ไม่ใช่ปัญญา ไม่ใช่เมตตาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นค่ะ เป็นอกุศลจิตที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ด้วยความมานะความสำคัญตน อวดตนที่เพิ่มขึ้นในขณะนั้นค่ะ ซึ่งการที่จะศึกษาธรรมนั้น เราจะต้องเป็นผู้ที่มีความจริงใจ ถ้าเราไม่มีความจริงใจที่จะขัดเกลาอกุศลที่ไม่ดีของตนเองแล้ว เราจะรู้สึกละอายใจบ้างหรือไม่คะ ที่ตนเองนั้นเป็นผู้ที่มีกาย มีวาจา มีใจที่คด ทุจริต ไม่ตรง แต่มักตำหนิติเตียนผู้อื่นด้วยจิตประทุษร้าย ไม่ใช่ด้วยเมตตาค่ะ และเราจะรู้สึกละอายใจบ้างหรือไม่ที่เราเป็นผู้ที่ไม่จริงใจ มีความประพฤติหลอกลวงผู้อื่น แต่กล้าสอนผู้อื่น ทั้งที่ตนเองนั้นยังมีความประพฤติหลอกลวงผู้อื่น ด้วยอ้างคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนั้น ไม่ใช่เพื่อประพฤติหลอกลวงผู้อื่น ไม่ประพฤติเพื่อประจบผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อหวังลาภสักการะคำสรรเสริญ ชื่นชม บริวาร ว่าเรานี้เป็นผู้รู้ธรรม ศึกษาธรรม แต่เป็นไปเพื่อละอกุศลทุกประเภทไปโดยลำดับค่ะ จนกว่าจะดับที่สุดแห่งทุกข์ได้นั่นเองค่ะ